การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาไม่ยากอย่างที่คิด ท่านทราบหรือไม่ว่าการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาจะต้องมีกระบวนการออกแบบหลักสูตรให้เหมาะสมกับบริบทในท้องถิ่นของตนเอง และต้องสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ของประเทศ โดยมีส่วนกลางกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ของประเทศ หรือที่เรียกว่า Standard Based Curriculum ผู้พัฒนาหลักสูตรต้องวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานจากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยวิเคราะห์ตั้งแต่หลักการและจุดมุ่งหมายของหลักสูตร โครงสร้างเวลาเรียน และมาตรฐานในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ แล้วมาวิเคราะห์เอกลักษณ์ หรือจุดเน้นของสถานศึกษา รวมถึงวิเคราะห์ลักษณะเด่นของท้องถิ่นและชุมชนที่สถานศึกษาตั้งอยู่ มีขั้นตอนสำคัญ 5 ขั้นตอนในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา คือ ขั้นที่ 1 การศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานในด้านต่างๆ ขั้นที่ 2 การร่างหลักสูตร ขั้นที่ 3 การตรวจสอบคุณภาพของหลักสูตร ขั้นที่ 4 การนำหลักสูตรไปใช้ ขั้นที่ 5 การประเมินผลหลักสูตร ขั้นที่ 1 การศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานในด้านต่างๆ โดยในการพัฒนาหลักสูตรจำเป็นต้องศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานในด้านต่างๆ เพื่อใช้ในการกำหนดองค์ประกอบต่างๆ ของหลักสูตร ได้แก่ จุดมุ่งหมายของหลักสูตร เนื้อหาสาระ กิจกรรมในการจัดการเรียนการสอนและสื่อ การวัดและประเมินผลผู้เรียน ซึ่งข้อมูลพื้นฐานที่ได้จากการศึกษาช่วยในการกำหนดจุดมุ่งหมายของหลักสูตร หรือการกำหนดสิ่งที่ต้องการให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ จุดมุ่งหมายของหลักสูตรจะเป็นตัวกำหนดเนื้อหาสาระที่ควรจัดให้ผู้เรียน ซึ่งอยู่ในลักษณะรายวิชา หลังจากนั้นจึงนำมากำหนดกิจกรรมในการจัดการเรียนการสอน สื่อการเรียนรู้ต่างๆ รวมถึงการกำหนดวิธีการวัดและประเมินผลผู้เรียนว่าจะใช้วิธีการอย่างไร ซึ่งการศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานในการพัฒนาหลักสูตรประกอบด้วย ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพและความต้องการของชุมชน การวิเคราะห์ศักยภาพของโรงเรียน การวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง